นี่ก็คือเอ่อมือถือเครื่องหลักของผมนะครับ ที่คอยเล่นเกมนะ อันนี้ใช้กล้องโทรศัพท์ตัวที่สามมาถ่ายให้ดูนะครับ จะเห็นได้ว่า ตรงนี้นะครับ ที่เป็นตัวพยาบาลกับเหรียญทองเนี่ยมีห้ากับหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ ส่วนอีกเครื่องหนึ่งที่ผมล็อกอินนะครับ อ่ามือถืออีกเครื่องเนาะ ก็สังเกตได้ว่ามันจะเป็นห้ากับหนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับ ก็หมายความว่า เครื่องทั้งสองเครื่องเนี้ย ผมล็อกอินในการเล่นเกมเหมือนกันนะครับ ก็คือใช้อีเมลเดียวกันในการเล่นเกมเนาะ ข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญทอง หรือว่าตัวพยาบาลจะมีมาเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เป็น คลิปโชว์ความผิดพลาดนะครับ ไปลบให้ดูเนาะ แต่ก็จะได้เห็นนะว่า ถ้าเกิดเป็นเพื่อน มีมือถือเครื่องนึง อยากจะโหลดเกม Soccer Manager มานะครับ ถ้าจะเล่นด้วยอีเมลเดิมนะอะไรจะติดตัวมาบ้าง ก็จะเป็นตัวบ้างก็อาจจะเป็นตัว ตัวสมมุติว่าเพื่อนๆซื้อ save มาสอง save นะครับ มันก็จะมีสอง save ให้เรา แต่ว่าสอง save ที่เป็นเครื่องใหม่ที่เราลงเนี่ย มันจะเป็น save เปล่าๆนะครับ ไม่มีสโมสรนะครับ แต่ที่จะติดตัวมาเลยก็จะเป็นตัวทางด้าน เหรียญนะครับ เหรียญสีทองที่เราทำได้นะครับ กับเครื่องแรกที่เราเก็บไปเนาะ เวลาเรามีมือถือเครื่องนึงเพื่อจะโหลดเล่นเกมนี้ใช้อีเมลเดิมตัวเหรียญทองกับตัวพยาบาลก็จะติดตัวมาด้วยนะครับ กล้องอาจจะเบลอๆนิดหน่อยนะครับ เพราะมันเป็นไม่ได้ auto focus นะครับ นี่นะประมาณนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับการทำคลิปเกม SOCCER MANAGER สองพันยี่สิบสอง เช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะฮะจะเป็นคลิป ที่ผมแสดงความผิดพลาดนะครับ โดยตอนแรกคลิปนี้ผมกะว่าจะทำคลิปการ โหลดเกม SOCCER MANAGER สองพันยี่สิบสอง นะครับ กับมือถืออีกเครื่องนึงเนาะ ก็คือเหมือนกับว่าใช้มือถือสองเครื่องนะครับ เล่น เกม SOCCER MANAGER โดยที่ผูกอีเมลของเราทั้งสองเครื่องนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ทั้งสองช่องทางหลักเหมือนเดิมนะครับ ทั้งเพจ Facebook เกมและคอยสตรีมเกม SOCCER MANAGER สองพันยี่สิบสอง เป็นหลักนะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ CKJ Channel นะครับ โอเค ก็ต้องบอกกันว่าตอนแรกผมจะทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับการเล่นเกม Soccer Manager นะครับ สองเครื่อง โดยใช้อีเมลเดียวกันนะครับ ผมทำได้แล้วนะครับ โดยที่เครื่องหลักของผมคือเครื่องนี้นะครับ จะมีสาม save ใช่ไหมครับ เวลาผมเอามือถือเครื่องนึงโหลดเกม SOCCER MANAGER สองพันยี่สิบสอง มาใช่ไหมครับ โหลดเสร็จแล้วมันจะให้มีเข้าไปตรงการตั้งค่าครับ ให้เราไปเลือกการตั้งค่าเนาะ แล้วก็เลือกอันที่สามอันสุดท้ายนะครับ มันจะให้เรา ระบุนะครับว่าเราจะเล่น กับ อีเมลของเครื่องนั้นที่เราโหลดมาใหม่ไหม หรือว่าจะเป็นอีเมล เครื่องที่หนึ่งนะครับ เพื่อเอามาใส่เนาะ เพื่อให้ข้อมูลของ Soccer Manager นะครับ จากเครื่อง main หลักของเราเนี่ยมาเล่นเครื่องที่สองเนี่ยให้มันมีข้อมูลเหมือนกัน อย่างเช่น เครื่องที่หนึ่งผมมีสามเซฟใช่ไหมครับ ถ้าเกิดผมไปเอาเกม Soccer Manager สองพันยี่สิบสอง มาเล่นในเครื่องที่สองเนี่ย เวลาผมล็อกอินด้วยอีเมลของผมเหมือนกันเนี่ย มันก็จะโชว์สามเซฟนะครับ แต่ว่าจะเป็นสามเซฟที่ว่างเปล่านะ ไม่มีสโมสรนะครับ แต่ว่าได้ข้อมูลเหมือนกันนะ ก็คือได้ข้อมูลสามเซฟมาเหมือนเครื่องแรกนะครับ แต่ว่าเครื่องแรกจะมีสามสโมสรที่ผมเล่น แต่เครื่องที่สองจะมีสามเซฟเหมือนกัน แต่จะไม่มีสามสโมสรที่ผมเล่น คือเป็นเซฟเปล่าๆสามเซฟนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ไปลองเล่นนะครับ โดยที่เข้าไปที่แอป Play Game นะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ย มันมีการให้ลบข้อมูลนะครับ จนทำให้การลบข้อมูลเนี่ยมันหายไปหมดเลยนะครับ ทั้งเซฟที่ผมซื้อมานะครับ จะเห็นว่ามันไม่มีเลยนะฮะ เหลือแค่เซฟเดียวนะตอนนี้ เซฟหนึ่งนะ เซฟสอง เซฟสาม หายไปแล้วนะครับ รวมถึงการลบข้อมูลใน Play Game นะครับ มันจะทำให้ตัว Level Manager ของเราเนี่ยเป็นศูนย์นะครับ ก็คือเราต้องมานั่งเก็บ Level Manager ตรงนี้ใหม่นะครับ ไม่ว่าคุณจะล้างลบ cache เกมจาก Play Game ตอนไหนนะครับ อันนี้ผมเล่นถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบแปด นะครับ ตัว Play Game ตรงเนี้ย มันจะไปลบตัวข้อมูล Manager ของเราเป็น เลเวล ศูนย์หมดเลยนะครับ ก็คือใครอยากได้ Level Manager ตรงนี้ใหม่ก็คือไปลบตรง Play Game นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูลบยังไงนะครับ แต่ต้องบอกว่าถ้าใคร ไปซื้อเซฟมาแล้วแบบผมเนี่ยมีเซฟสอง เซฟสามแล้ว ถ้าไปลบเนี่ยมันจะไม่คุ้มเนาะ เพราะว่าเราเสียเงินในการเติมเงินเกมนะ เพื่อมาเอาเซฟสอง เซฟสามนะครับ ก็คือเสียไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่มีเลย เสียเซฟสองไปสองร้อย เสียเซฟหนึ่งไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เท่ากับคลิปเนี้ยผมเสียเงินน่ะ เงินผมหายไปประมาณสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ เพราะว่าผมหายไปทั้งเซฟสอง เซฟสามนะครับ โอเค เดี๋ยวมาพาไปดูนะครับ ในการลบตรง Play Game เนาะ ที่ทำให้ข้อมูลของเราซื้อเซฟนะครับ ข้อมูลตรง Manager มันหายไปนะครับ โอเคครับ เรามาที่หน้ามือถือปกตินะครับ เลือกไปที่ Play Game นะครับ ปกติ Play Game มันจะมีโปรไฟล์อย่างนี้นะครับ ปกติ แต่จริงๆอ่ะ โปรไฟล์ผมไม่ใช่แบบนี้นะ โปรไฟล์ผมมันจะเลเวลสูงกว่านี้นะครับ อันนี้คือผมไปลบมาก่อนหน้านี้แล้วนะ ก่อนจะทำคลิปนี้นะครับ อ่ะ เข้าที่การตั้งค่าเนี่ยครับ แล้วมาที่อันนี้ครับ ข้อมูลของคุณนะ ล้างประวัติภายในเครื่อง ตรวจสอบเกมที่ซ่อนอยู่นะครับ เปลี่ยนบัญชีหรือว่าลบเกมนะครับ นี่ลบถาวรนะครับ ตรงนี้นะครับที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดเรากดลบทั้งหมดนะครับ เซฟที่เราซื้อจากเกมที่เราเล่นนะครับ แล้วก็ข้อมูลของ Level Manager Soccer Manager ก็จะหายไปหมดเลยนะครับ ถ้ากดลบนะฮะ อันนี้ล้างประวัตินะครับ ค้นหาภายในเครื่องอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปลบบัญชี ลบข้อมูลเกมตรง Play Game มันจะหายหมดเลยนะ อย่างที่ผมลบไปก็คือ save ผมหายทั้งสอง save นะ save สอง save สามหายไป แล้วก็ Level Manager ที่ผมสะสมไว้ก็หายไปนะครับ ต้องมาสร้างใหม่หมดเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะใครเข้ามานะครับ ก็ใครที่ไม่มีแอปอันนี้นะ ให้ไปโหลดที่ Play Store นะครับ นี่นะพาไปดูนะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Play Game นะครับ P L A Y เนาะ G A M E นะครับ นี่ครับ มันจะมีตรงนี้นะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราไม่ไม่โหลดอันนี้มาแต่แรกนะครับ ถ้าเกิดเราโหลดเกมมาบางตัวเกมมันจะมาให้เราโหลดแอปนี้นะครับ เพื่อเป็นประวัติอะไรสักอย่างนี่นะครับ แต่นี้ผมโหลดมานะ ถ้าเกิดใครอยากล้างก็ลองทำแบบนี้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าเมนูเกมกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรากลับมาที่หน้าเมนูเกมแล้วนะครับ ก็ผมจะเหลือแค่ save เดียวนะครับ ก็คือ save Manchester City นะครับ ส่วน Profile Manager Level ก็เริ่มจากศูนย์ใหม่หมดเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปโหลดเกมดูนะครับ จะเหลืออะไรบ้างนะครับ ตกใจเลยฮะ มือเร็วไปหน่อยนะครับ ไปลบ <laughs> ไม่รู้ว่าลบแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมคิดว่ามันลบแล้วมันจะล้างแค่ตัว ไม่จะล้าง save อะไม่จะล้าง save ที่เราซื้อไว้นะ มันกลายเป็นล้างทั้ง save ที่เราเติมเงินซื้อมาทั้งสอง save นะครับ save สอง save สามแล้วก็มาล้างประวัติ Level Manager ของผมด้วยนะครับ โอเค นี่นะครับ จะสังเกตได้ว่า Manager ผมนี่ศูนย์หมดเลยนะครับ เลเวล เลเวลศูนย์นะฮะ ต้องมาเก็บเหรียญสีฟ้าเหรียญสีเขียวใหม่หมดนะครับ นี่นะ แต่ประวัติ ประวัติในการคว้าแชมป์คว้าถ้วยยังมีเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้หายไปนะครับ โอเค แต่ที่เราต้องหาเพิ่มนะ ก็คือตรง training นะครับ ตรง training ปกติช่องสุดท้ายมันจะเป็นช่องคูณห้าใช่ไหมครับ แต่พอเราลบประวัติไปแล้วเนี่ย ช่องตรงนี้มันจะหายไปนะครับ ไม่มีเหลืออยู่แล้วนะ เราต้องไป up skill ตรง Level Manager ใหม่หมดนะครับ มันเข้าไม่ได้แล้วนะครับ มันไม่เหมือนตอนที่เราแบบเลือกเล่นเกมใหม่ๆนะ มันจะให้เลือกโค้ช training โค้ชด้านการเงินนะครับ แล้วก็โค้ชแท็กติกอะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่เราอัพมานะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเลเวลสิบทุกบทนะครับ นี่ฮะหมดอัพหมดแล้วนะครับ ถ้าเราจะซื้อนะ ก็ต้องเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็คือมาพูดง่ายๆเริ่มซื้อใหม่หมดเลยนะครับ สองร้อยนะครับ ได้หนึ่ง save ได้เหรียญทอง หนึ่งพันสามสิบห้า นะครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า เนาะ เปิดลูกบอลได้สองครั้งไม่มีโฆษณานะครับ ถ้าเติมแบบสีเงินก็จะหกร้อยบาทนะครับ หกพัน ทอง ห้า save เปิดลูกบอล double นะครับ ไม่มีโฆษณา เหรียญ อ่า ขออภัยก็เหรียญเงินเนาะ ต่อไปก็เหรียญทองนะครับ หนึ่งพันยี่สิบห้า บาทนะครับ ได้เหรียญทอง หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญ สิบ save เปิดลูกบอล double ไม่มีโฆษณานะครับ ถ้าแนะนำนะครับ ผมแนะนำให้เติมแบบสองร้อยบาทนะ ก็คือ วี ไอ พี แบบทองแดงนะครับ ไม่มีโฆษณา เปิดลูกบอลได้เบิลนะครับ เพิ่มหนึ่ง save แล้วก็ได้เหรียญทอง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวที่ติดกับเครื่องเมนหลักผมเนี่ยจะเป็นหนึ่งร้อยเหรียญทองนะครับ กับห้าพยาบาลนะเดี๋ยวพอเราไปโหลดเกมนี้กับโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ โดยล็อกอีเมลเดียวกันนะครับ ตัวเหรียญทองกับตัวพยาบาลเนี่ย มันก็จะมีเท่ากันกับเครื่องเมนหลักที่เราเล่นเครื่องแรกนะครับ ตัวเหรียญทองกับพยาบาลก็จะอยู่กับเครื่องสองนะครับ ปกตินะครับ อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ผมขอตั้งชื่อก่อนนะครับ อืม เปลี่ยนชื่อเป็น CKJS นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เซ็งเลยครับ เซฟหายฮะ <laughs> อ่ะ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตรงชื่อตรงเนี้ย ถ้าเราล็อกอินอีกเครื่องหนึ่งเป็นอีเมลที่เราเล่นนะครับ กับเครื่องแรกนะ พอล็อกอินอีเมลกับเครื่องที่สองครับ ตรงชื่อตรงนี้มันก็จะเป็น CKJS นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งชื่อได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราโหลดเกมใหม่ๆ มันจะบังคับให้ตั้งชื่อก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูนะครับ โอเคครับ อันนี้ผมใช้มือถืออีกเครื่องนะครับ จะมาโหลดเกมนะครับ ก็เข้ามาที่ Play Store นะครับ แล้วก็มากดโหลดเกมนะครับ นี่นะ แล้วก็ติดตั้งเกมนะครับ อาจจะมีสั่นๆไปบ้างขออภัยนะ ผมใช้มือจับมือถืออีกเครื่องนะครับ ถ่ายคลิปนะฮะ แล้วก็อีกเครื่องนึงโหลดเกมนะครับ เดี๋ยวเราดูพร้อมกันเลยนะครับ โหลดมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปเข้าเล่นเกมพร้อมกันเลยครับ โอเค นี่เข้ามาแล้วนะครับ โหลดเกมเสร็จแล้วเปิดเล่นนะครับ อ่า อันนี้ต้องบอกกันว่ามันมีเพย์เกมในเครื่องนี้อยู่แล้วนะครับ โอเค อันนี้คือมือถือเครื่องนะครับ ที่โหลดเกม Soccer Manager มานะครับ เดี๋ยวพาไปดูเท่าว่าถ้าเราโหลดเกม Soccer Manager ใหม่เครื่องนึง โดยที่ใช้อีเมลของเรานะครับ ลงเล่นเนี่ย ข้อมูลของตัวเกมเนี่ยจะเหมือนกับเครื่องแรกที่เราเล่นเกมไปก่อนหรือเปล่านะครับ เข้าไปที่ Setting นะครับ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้มันเป็นชื่อผมอยู่นะ ในกรณีที่เพื่อนโหลดมาใหม่ใช่ไหมครับ มันจะบังคับให้เราใส่ชื่อนะฮะ ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ล็อกอินอ่าอีเมลเดียวกันนะครับ อ่า สมมติ ผมเลือกมาเป็นอันนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ กล้องจะไม่ค่อยชัดนิดหน่อยนะครับ ขออภัย นี่นะครับ กดเข้ามา นี่ครับ ตรงหน้านี้นะครับ มันจะบอกว่าสมมติเดิมๆมันยังไม่มีอีเมลของเครื่องที่เราล็อกอินมานะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบว่าตรงนี้ขอกดแป๊บหนึ่งนะครับ มองไม่เห็นเลย นี่นะครับ สมมติ สมมติเจ้าของเครื่องนะครับ ใช้ชื่อนี้เล่นอยู่นะครับ เราอยากจะทำการเปลี่ยนใช่ไหมครับ เปลี่ยนให้มันเป็น อ่า อีเมลของเราในการเล่น Soccer Manager เครื่องแรกใช่ไหมครับ ให้เรากดมาตรงนี้ครับ ตรง อ่า ตรงลูกศรตรงนี้ครับ แล้วเข้ามาที่การเพิ่มบัญชีนะครับ อืม เพิ่มบัญชีมันก็จะให้เราล็อกอีมงอีเมลอะไรทั่วไปอย่างเงี้ยครับ นี่นะฮะ พอเราล็อกใส่อีเมลใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นบัญชีมาให้นะครับ เหมือนที่ผมใส่ไปแล้วนะครับ อ่า โอเค อันนี้ในตัวอย่างที่ผมล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ใส่เป็นชื่อผมเรียบร้อยเนาะ นี่นะครับดำเนินการต่อนะครับ อ่า ใส่เข้าไป ตัวโทรศัพท์เครื่องที่สองครับ ที่เราโหลดเกม Soccer Manager มาเนี่ย มันก็จะมีโปรไฟล์ต่างๆเนี่ยเหมือนกับที่เรามีในเครื่องแรกนะครับ ยกตัวอย่างครับ ถ้าเราเข้าไปนะครับ สังเกตได้ว่าชื่อมันจะเป็น CKJS นะครับ นี่นะครับ ผมขออนุญาตปิด Effect Music ก่อนนะครับ มือถือไม่ค่อยเห็นนะฮะ มันจะสั่นๆนิดนึงนะครับ โอเค อืม เดี๋ยวพอผมเข้าไปโหลดนะครับ โหลดเกมนะครับ ตัวโปรไฟล์ต่างๆ มันจะเป็นศูนย์นะ Level Manager นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเริ่มเล่นใหม่นะ บวกกับผมเพิ่งไปล้างอันนั้นมานะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างเข้ามา ปุ่ม อาร์เซนอล นะ ยกตัวอย่างนะครับ มันใกล้สุดแล้ว นี่ครับ ก็จะมีเซฟเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดใครซื้อเซฟมาแล้ว แล้วไม่ได้ไปลบ อ่า แอป Play Game นะครับ ตัวสมมติว่าเพื่อนๆซื้อเซฟสอง เซฟสาม มา ประวัติตรงเนี้ยมันก็ยังอยู่นะ จะมีเซฟสอง เซฟสาม มาให้ แต่ว่ามันจะเป็นแผ่นดิสก์เปล่าๆนะ หมายความว่า อ่า มีเซฟที่เราเคยซื้อมาจริงครับ สอง เซฟสอง เซฟสาม จริงๆนะ แต่ว่าจะเป็นเซฟเปล่าๆ เราต้องมาเล่นใหม่นะครับ แต่ตรง Level Manager ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าให้ผมคิดนะครับ ผมว่ามัน มันน่า น่าจะอยู่นะ ตรง Level Manager นะครับ ที่เราทำได้ Level ตันๆนะฮะ แต่ต้องบอกว่าผมไม่ชัวร์นะ เพราะว่าผมเผลอไปลบตรง Play Game ไปก่อนนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ โอเค กดเข้าไปนะครับ คุมครีมนะฮะ จะสังเกตได้ว่า เครื่องแรกผมเนี่ย มันจะมี หนึ่งร้อย เหรียญทองนะครับ แล้วก็ ห้า พยาบาล สังเกตตรงนี้นะครับ นี่ มี หนึ่งร้อย เหรียญทองเหมือนกันนะครับ แล้วก็พยาบาล ห้า เหมือนกันนะครับ นั่นก็บอกได้ว่า อ่า ทั้งเครื่องหนึ่ง เครื่องสองครับ ที่เราเล่นเกม Soccer Manager เนี่ย เวลาเราล็อกอินอีเมลเดียวกันแล้วเนี่ย ประวัติเหรียญทองแล้วก็ตัวพยาบาลอ่ะจะมีเท่ากันนะครับ ไม่ว่าเครื่องแรกนะครับ เราจะทำเหรียญทองได้หลักพันหรือเยอะเท่าไหร่นะครับ พอเราลงเครื่องที่สองนะครับ ล็อกอินอีเมลแล้วเนี่ย ตัวเหรียญทองกับตัวพยาบาลก็จะมีเท่ากันนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ การเล่นนะครับ ก็จะเหมือนกับเราเล่นมือถือใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราอัพพวกโปรไฟล์อะไรพวกนี้แล้วมันก็จะมีมาให้นะครับ นี่มันสอนเข้าเกมนะครับ แป๊บหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับในก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เพราะว่ามันเป็นความผิดพลาดของผมด้วยนะครับ ที่ลองไปลบนะครับทำให้ save สอง save สามผมหายไปเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ก็เล่น save เดียวไปกันเนาะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันครับ เศร้ามากเลยนะฮะ save หายนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมพาไปดูในเครื่องผมก่อนนะครับ และนี่ก็คือคลิปในวันนี้นะครับสำหรับใครที่สอบถามมาว่าลบโปรไฟล์ Manager ยังไงนะครับ ก็ลองมาทำแบบที่ผมบอกเนาะไปต้อง Play Game นะครับ แล้วก็ทำการเคลียร์ค่าต่างๆนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครซื้อ save สอง save สามมาแล้วจะไปลบอ่ะผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า save สอง save สามก็จะหายด้วยนะครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือถ้าใครแค่มี save เดียว แล้วอยากจะมาล้างประวัติตรงนี้ทำได้นะครับ แต่ว่า Level Manager มันหายนะครับ เริ่มใหม่ แต่ว่าตัวสโมสรที่เราคุมน่ะมันก็ยังอยู่นะครับ ไม่ได้เริ่มฤดูกาลใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากเริ่มฤดูกาลใหม่ก็เลือกคุมทีมใหม่ทับ save ทีมเก่านะครับ ไปแค่นั้นเนาะ เนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ